โต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสร้อยคอทองน้ำหนักหนึ่งบาทค่ะความยาวนะคะจะเป็นระดับที่สวมหัวได้ค่ะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะว่ามีลวดลายอะไรสวยงามถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าค่ะ แบบที่หนึ่งค่ะเป็นลายผ่าหวายเกลียวนะคะจะเป็นลายห่วงหวายค่ะแล้วนำมาจับพันเกลียวด้วยกันนะคะ แบบที่สองค่ะลายเกลียวเชือกค่ะ สำหรับลายนี้นะคะลักษณะก็คือจะเป็นห่วงคล้ายๆลายห่วงหวายค่ะ เรียวๆยาวๆแล้วก็มาต่อกันเป็นลายเกลียวค่ะ แบบที่สามค่ะลายโซ่ทับลายค่ะ แบบที่สี่ค่ะลายหยาดมูลค่ะลายนี้นะคะจะเป็นเม็ดรีสลับกับเม็ดตุ้มกลมค่ะทำเป็นแบบสองกษัตริย์ด้วยค่ะสร้อยคอทองหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่ห้าค่ะลายทาโร่ลักษณะห่วงจะเป็นแบบห่วงกลมนะคะมีตัดลายในตัวสวยมากเลยค่ะสร้อยคอทองสวมบาสวมหัวน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะลายที่เจ็ดค่ะเป็นลายทาโร่ล้อแม็กค่ะโดยที่ลายนี้นะคะตัดลายจะแตกต่างกับลายเมื่อสักครู่เล็กน้อยค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่แปดค่ะเป็นลายเปียนะคะลักษณะลวดลายก็จะเป็นงานถักเปียประมาณนี้ค่ะสร้อยคอหนึ่งบาทแบบที่เก้าค่ะจะเป็นลายห่วงคู่ขั้นป้องค่ะเรามาซูมดูลวดลายกันนิดนึงนะคะลายห่วงคู่นะคะแล้วก็ตัวปล้องก็จะมีตัดลายด้วยค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่สิบค่ะลายโซ่ฟิชโชนะคะลักษณะโซ่จะเป็นแบบไข่ค่ะแล้วก็มีงานทับลายทรายๆอยู่ในตัวด้วยสวยมากค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่สิบเอ็ดค่ะจะเป็นทาโร่หยดน้ำแล้วก็ขั้นปล้องค่ะเรามาซูมดูลายทาโร่หยดน้ำกันนะคะลักษณะก็คือจะเป็นห่วงแบบหยดน้ำแบบนี้เลยค่ะในส่วนของตัวปล้องค่ะจะเป็นงานตัดตอกลายไทยแบบนี้นะคะ สร้อยคอทองหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่สิบสองค่ะเป็นลายโซ่ไข่ขั้นป้องนะคะลักษณะโซ่จะเป็นทรงไข่ค่ะแบบเงาเงาไม่ตัดลายนะคะส่วนปล้องค่ะจะเป็นตัวตัดลายประมาณนี้ค่ะ สร้อยคอทองหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่สิบสามค่ะลายเกลียวฝรั่งเศสเราซูมดูลายกันนะคะตัวนี้ลายเกลียวจะเป็นงานทับลายค่ะพันเกลียวแบบนี้สวยมากค่ะสร้อยคอทองสวมหัวน้ำหนักหนึ่งบาทแบบที่สิบสี่ค่ะตัวสายค่ะเป็นลวดลายที่เราเรียกว่าลายเกล็ดดาวนะคะจะมีการถักแบบนี้นะคะห่างๆนิดนึงแล้วก็มีการแต่งข้างด้วยลายประคำกับมีนาค่ะสร้อยคอหนึ่งบาท สวมหัวนะคะแบบที่สิบหกค่ะเป็นลายเบนซ์แล้วก็แต่งข้างด้วยลายปล้องค่ะซูมดูลายกันนิดนึงนะคะสำหรับลายเบนซ์แล้วแต่งข้างด้วยปล้องสวยเหมือนเดิมเลยค่ะลายยอดนิยมสร้อยคอทองหนึ่งบาทแบบที่สิบเจ็ดค่ะลายเบนซ์ขั้นโอ่งค่ะเรามาซูมดูกันนิดนึงนะคะลายโอ่งจะมีการตัดลายในตัวเล็กน้อยค่ะแป๊บเดียวเองนะคะมาถึงลายที่สิบแปดกันแล้วนะคะสร้อยคอหนึ่งบาทแบบสวมหัวได้ค่ะสำหรับลายนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเป็นลายเบนซ์นะคะ ลายเบนซ์ก็เป็นลายเรียบๆที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นงานถักแบบนี้นะคะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะ มาถึงแบบที่ สิบเก้า นะคะ เป็นลาย เอ่อ สีเสาตันนะคะ แต่งข้างด้วยตุ้ม สาม ตุ้มนะคะ มีเล็กใหญ่แล้วก็เล็กนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ผ่านมาทั้งหมด สิบเก้า ลาย เพื่อนๆชอบลายไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินกันบ้างนะคะ มาแล้วค่ะ แบบที่ ยี่สิบ นะคะ สำหรับแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าลายโซ่โรมันนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะคือนำเอาโซ่คอตกิจโบราณนะคะ มาประกบกันทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ หนึ่ง เส้น สอง เส้น สาม เส้น สี่ เส้น ลักษณะคือจะออกมาเป็นลายโซ่ที่ดูเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ดูความละเอียดของงานนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งลายที่แนะนำนะคะ ความยาวสวมหัวได้ นี่ค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวได้แบบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลายนี้ขอเรียกว่าลายเม็ดมะยมนะคะ ลักษณะลายก็จะเป็นแบบไม่กลมนะคะ จะแบบออกลักษณะคล้ายๆจันบินเล็กน้อยนะคะ มีตัดลายในตัวสวยงามมากๆ สำหรับใครที่ชอบลายเก๋ๆนะคะ ลาย ลายโบราณแล้วใส่แล้วจะดูน่ารักพอสมควรเลยค่ะ สำหรับลวดลายนี้ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวค่ะ แบบที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ลวดลายนี้นะคะ เราจะเรียกว่าลายโซ่ซีดีทับลายค่ะ ตัวลายนะคะจะมีลักษณะเอ่อเป็นทรงไข่ค่ะ ลักษณะก็คือจะแบนนิดนึงนะคะ ในแต่ละด้านจะไม่ปอกพองๆกลมๆนักนะคะ แล้วก็มีการทับลายในตัวด้วย สวยงามมากๆจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะ สวมหัวนะคะ รุ่นนี้เป็นลายทาโร่นะคะ แต่แอบมีความน่ารักค่ะ คือเติมงานลงยามาให้ด้วยด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นลายมะรุมค่ะ แล้วก็ลงยาเป็นสีขาวและแดงมาให้ด้วย สวยงามมากนะคะ ใส่เก๋ๆ แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งคือสวมหัวได้ด้วยนะคะ ใส่จี้พักสะองสวยงามมาก นอกจากสีแดงแล้วนะคะ เรายังมีสีชมพูเอาใจสาวคนชอบสีหวานนะคะ ชอบอะไรหวานๆ จะมีสีขาวชมพูด้วยนะคะ ทาโร่แต่งข้างมะลุมลงยาค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทแบบที่ สิบห้า สวมหัวได้ ลายก้านไม้ขีดตัดลายนะคะ ค่อนข้างเงามากๆเลยค่ะ แบบต่อไปนะคะ แบบนี้คล้ายกับแบบเมื่อกี้มากๆเลยนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่ปล้องจะเป็นทรงกลมตลอดทั้งเป็นตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ปล้องตัวนี้ก็จะกลมนิดนึง เราจะเรียกว่าปล้องอ้อยค่ะ ลายที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับสร้อยคอ หนึ่งบาทสวมหัวได้ค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ ตัวสายค่ะเป็นลายผ่าหวายแบบโปร่งนะคะ แล้วก็มีการแต่งข้างนะคะ เป็นลาย มารุมเกลียวนะคะ คั่นด้วยประคำสวยๆเลยค่ะ ลายที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นลายทาโร่สามห่วงนะคะ จะเป็นงานที่โปร่งนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นลายโปร่งลายจะสวยมากๆนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นทาโร่สามห่วงแบบนี้นะคะ พลิกให้ดูอีกด้านหนึ่งค่ะ งานสวยมากๆเลยนะคะ ความยาวสามารถสวมหัวได้ใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงค่ะ สร้อยคอทองหนึ่งบาทสวมหัวได้นะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นลายสามห่วงชิดค่ะ เรามาซูมดูลวดลายกันนะคะ ที่เรียกว่าสามห่วงชิด เพราะว่าแต่ละข้อเขาจะทำออกมาชิดๆกันนิดนึงนะคะ ก็สวยงามค่ะ มีความถี่ของลายพอสมควรนะคะ ผ่านมาถึงลายที่ สามสิบ นะคะ มาดูลายพาวายตันนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายหนึ่งที่มีความแข็งแรงพอสมควรค่ะ หลายท่านก็เคยสวมใส่ลายนี้กันมานะคะ ข้อห่วงจะเป็นลักษณะกลมโค้งค่ะ แล้วก็เล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ สร้อยคอหนึ่งบาทสวมหัวแบบที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สำหรับลายนี้จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมคือมีแต่งห่วงเสริมใส่พระได้ทั้งหมด สาม องค์นะคะ ก็คือบริเวณตะขอแล้วก็ซ้ายกับขวาอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้ทำสำเร็จรูปมาเลยนะคะ ไม่ต้องสั่งทำเพิ่มเติมค่ะ แบบที่ สามสิบสอง ค่ะ ตัวสายเป็นลายทาโร่ค่ะ แล้วก็มีห่วงห้อยพระได้เพิ่มเติม สอง องค์ซ้ายขวาเช่นกันค่ะ แบบที่ สามสิบสาม ค่ะ เป็นแบบสุดท้ายที่ทางร้านมีในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายทาโร่ห่วงคู่นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูลายใกล้ๆอีกนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะก็คือเป็นทาโร่สอง สองห่วงค่ะ มาประกบกันนะคะ เดี๋ยวโอจะลองบิดลายให้ดูนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับทั้ง สามสิบสาม ลายที่ท่านผู้ชมได้ชมลวดลายกันไป ถ้าเพื่อนๆถูกใจเส้นไหนชอบชิ้นใดนะคะ คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมอยากชม เอ่อ สร้อยทอง สร้อยข้อมือ แหวน ขนาดใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดแอดมินมีเวลานะคะ จะนำคลิปสวยๆมาให้ท่านได้ชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ